จากจักรยานทัวร์เดอฟรองซ์นะครับเราข้ามไปที่กอล์ฟดิโอเพ่นกันบ้างนะครับปรากฏว่าฟิล มิคเคลสันนั้นเป็นผู้นำในวันที่ 2 ต่อเนื่องนะครับ ศึกกอล์ฟรายการดิโอเพนแชมเปี้ยนชิพเมเจอร์ที่ 3 ของปีที่สนามรอยัลทรูนพาร์ 71 นะครับในเมืองทรูนสกอตแลนด์ชิงเงินรางวัล 6.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 280 ล้านบาทนะครับที่สนามรอยัลทรูนกอล์ฟคลับโอครอสนะครับเมืองไอเชียประเทศสกอตแลนด์เมื่อวานที่ผ่านมาแข่งขันเป็นวันที่ 2 รอบที่ 2 แล้วนะครับปรากฏว่าฟิล มิคเคลสันสิงห์อีไซจากสหรัฐผู้นำหลังจากจบรอบแรก เก็บเพิ่มอีก 2 อันเดอร์พาร์ทำสกอร์รวมเพิ่มเป็น 10 อันเดอร์พาร์ 132 รั้งตำแหน่งผู้นำเดี่ยว โดยนำหน้าเฮนริกสเตซันโปรชาวสวีเดนที่ตามมาเป็นที่ 2 แค่สโตรกเดียวนะครับส่วนโซเรนเคสเซนจากเดนมาร์กและคีแกนแบลลี่จากสหรัฐนะครับทำสกอร์รวม 7 อันเดอร์พาร์ 135 เท่ากันรั้งที่ 3 ตามผู้นำอยู่ 3 สโตรกนะครับส่วนผลงานโปรชื่อดังคนอื่นที่น่าสนใจอย่างเช่นดัสตินจอห์นสันจากสหรัฐนะครับและรอรี่แม็กเอนรอยจากไอร์แลนด์เหนือ ทำสกอร์รวม 2 อันเดอร์พาร์ 110 รั้งที่ 15 ร่วมนะครับส่วนเจสันเดย์โปรมือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันจากออสเตรเลียนะครับทำสกอร์รวม 1 โอเวอร์พาร์ 143 อยู่อันดับ 41 ร่วมและจอร์แดนสปีดนะครับโปรมือ 3 ของโลกจากสหรัฐสกอร์รวม 4 โอเวอร์พาร์ 146 รั้งที่ 67 ร่วมนะครับ ส่วนผลงานของนักกอล์ฟชาวไทยโปรช้างธงชัยใจดีทำสกอร์รวมอยู่ที่ 3 โอเวอร์พาร์ 145 อยู่ที่ 58 ร่วมกับโปรดังอย่างเช่นจัสตินโรสจากอังกฤษผ่านการตัดตัวเข้าไปเล่น 2 วันสุดท้ายส่วนโปรอาร์มกระเดชอภิบาลรัตน์นะครับสกอร์รวม 7 โอเวอร์พาร์ 149 และโปรเพชรพัชระคงวัดใหม่นะครับสกอร์รวม 9 โอเวอร์พาร์ 151 ไม่ผ่านการตัดตัวนะครับ ยังไงวันนี้ต้องติดตามนะครับการถ่ายทอดสดฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 นะครับคู่ระหว่างจันทบุรี FC กับนครนายก FC เวลา 6 โมงเย็นนะครับนี่ทั้งหมดของข่าวกีฬานะครับทั้งสองท่านนะครับ
ขอบคุณคุณธนรัตน์ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้ NOW26 ชวนคุณผู้ชมติดตามทุกความคืบหน้าของฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 กันครับเพียง add ไลน์ของ now26 ไป search ที่ไลน์แอปพลิเคชัน now26 หรือว่าสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อที่จะติดตามทุกความเคลื่อนไหวของทีมที่คุณผู้ชมเชียร์กับกิจกรรมเชียร์สนั่นจอไปดูรูปที่ชื่นชมสำหรับทีมที่เชียร์อยู่ในใจส่งข้อความเชียร์กลับมาผ่านไลน์แล้วลุ้นรับเสื้อของดิวิชั่น 2 นะครับกับ NOW26 ไปได้เสื้อตัวนี้เราแจกเพียงแค่ 3 ตัวเท่านั้นทุกช่วงข่าวนะครับ
ค่ะ
และผลของการและตารางในการแข่งขันสุดสัปดาห์นี้ยังน่าติดตามครับ
ค่ะแน่นอนคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะจะเป็นการเจอกันระหว่างจันทบุรี FC กับนครนายก FC นะคะ6 โมงเย็นนะคะอย่าเพิ่งเลื่อนช่องไปไหนนะคะก็รอติดตามได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ครับและตอนนี้ครับผู้ที่โชคดีได้รับเสื้อยืด 3 ตัวจาก NOW26 คือผู้ที่มีรายชื่อต่อไปนี้ 3 ท่านครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะปิดท้ายรายการนะคะเป็นภาพจากเทศกาลวิ่งวัวทางตอนเหนือของประเทศสเปนนะคะต้องบอกว่าเป็นงานที่รวบรวมนักวิ่งมาเป็นพันๆคนทีเดียวนะคะจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวติดตามชมกันค่ะ
ครับ